วันนี้ไปหลายที่มาเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวอยู่ห้องแอร์เดี๋ยวออกข้างนอกสารพัดเดี๋ยวกลับไปดูกันค่ะว่าลุควันนี้เป็นยังไง เอาอยู่ตลอดวันไหม ผ่านมาแล้วหลายชั่วโมง เฮ้ยหน้าก็ยังติดทนคิ้วก็ยัง in trend แบบรสสุดโสดฮัลโหลสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเลยนะคะเค Florence Room ค่ะ หรือพี่ฟอของน้องๆนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยพี่ฟอทำตามสัญญาแล้วเนื่องจากมีน้องๆหลายๆคนถามว่า พี่ฟอคะพี่ฟอเขียนคิ้วยังไงคะทำยังไงให้มันแบบเยอะๆอะทำยังไงให้มันดูสะดุ้งตั้งๆอยู่นานๆพี่ฟอกินอะไรคะทำไมผิวถึงสวยนู่นนี่นั่นวันนี้ค่ะ จัดให้ตามสัญญาเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าพี่ฟอเนี่ยเข้าสู่วัยหลักสี่อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แล้วก็สัมผัสได้เลยว่าตั้งแต่เข้าสู่วัยหลักสี่อะไรมันก็ไม่ค่อยเหมือนเดิม คือร่างกายเรามันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่งผลในเรื่องของผิว ผิวขาดความชุ่มชื่นนะคะ บางทีเนี่ยแต่งหน้าไม่ค่อยติดนะคะ แล้วก็หน้าตาบางทีก็จะดูอิดโรย ยิ่งถ้าเราถ่ายรูปนะกล้อง HD ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปแบบนี้ How to แต่งหน้าค่ะ ถ้าหน้าสดเราแบบโทรมอ่ะ มันจะเห็นชัดมาก High definition คือแบบแม่งโฟกัส ถ้าหน้าแบบโทรมตาดำหรือแม้กระทั่งบอกว่าริ้วรอยโหแม่เห็นชัดมาก คือแบบถ้าเรามีพื้นฐานผิวที่ดี หน้าสดก็สวยแต่งหน้าก็ยิ่งสวยวันนี้เราก็เลยจะขอมาแชร์เคล็ดลับกันนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไป how to เขียนคิ้วอย่างนี้นะคะ เทคนิคการทำคิ้วตั้งๆฟูๆอุยๆสะดุ้งแบบนี้เนี่ย พี่ฟออยากจะขอมาอัปเดตอันนี้ค่ะ Zeavita Active 70x Collagen Plus นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามี Collagen มากขึ้นถึง 70 เท่า คือเขาก็ดูแลทั้งเรื่องผิวแล้วก็เรื่องข้อ คือพูดง่ายๆว่า 7 แล้วจบแบบ 7 มิติเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ Zeavita Collagen เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของ Collagen ไดเปปไทด์ 100% ที่ไม่ผสมโมเลกุลชนิดใหญ่เลยนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของการดูดซึมลงสู่ผิวได้ง่ายขึ้น แล้วเขาก็เข้มข้นถึง 70 เท่า พี่ฟอว่าเขาเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มอยู่นะว่าไป คือสิ่งที่สำคัญสุดๆเลยนะคะ ดูแลทั้งเรื่องผิวแล้วก็ดูแลทั้งเรื่องข้อ เรียกได้ว่า 7 แล้วจบแบบ 7 มิติเลย ข้อแรกเพิ่มไฮยา ข้อ2เนี่ยริ้วรอยก็จะดูตื้นขึ้น ข้อ 3 ชุ่มชื่น ข้อ 4 ผิวจะดูสดใสนะคะ ข้อ5เนี่ยผิวจะดูยืดหยุ่น ข้อ 6 หล่อลื่นข้อเข่า ข้อ 7 ดูแลสุขภาพข้อ โอ้โหเลิศมากค่ะ เอาน้ำมา1แก้วนะคะ1ซองใส่ไปเลย เขาใส่ไม่มีสีเลยนะ เนี่ย คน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  อร่อยไม่คาวไม่มีน้ำตาล แล้วก็ไม่มีไขมัน คนไหนที่แบบกังวลว่ามันจะมีน้ำตาลหรือเปล่าไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่ากินแล้วไม่อ้วนคือแล้วก็ไม่คาวเลยนะคะ หมดแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Collagen ตัวเดียวเลยที่มีส่วนผสมของ Collagen ไดเปปไทด์ 100% ที่ไม่มีส่วนผสมของโมเลกุลชนิดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ยังเข้มข้นถึง 70 เท่าค่ะ อร่อยมาก Zeavita 1 กล่องจะมีทั้งหมด 30 ซองค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 1,399 บาท ปกตินะคะ ถ้าเราซื้อ 2 กล่องเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 1,798 บาท พิเศษค่ะ เพราะว่าที่ร้านวสันต์เขามีโปรโมชั่นค่ะ ถ้าเราซื้อในกล่องที่ 2 ราคาจะเหลืออยู่ที่ 1 บาทค่ะ โอ้โห 1 บาทได้ยินไม่ผิดค่ะ คือโปรโมชั่นดีมากตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 6 เมษายน 2565 ค่ะ น้องๆ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเขียนคิ้วตั้งๆ แบบนี้เขียนยังไง ไปดูกันเลยค่ะ จะตัดมาตอนที่ยังไม่ได้เขียนคิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันเลย คือนอกจากผู้หญิงเราเนี่ยจะมีคิ้วที่สวยแล้ว แต่งหน้าที่สวยแล้ว ผิวก็ควรจะสวยด้วย มันก็จะได้ครบสูตรค่ะ ต้องบอกก่อนว่าพี่ฟอร์เนี่ยสารภาพเลย พี่ฟอร์เป็นคนที่แบบนอนน้อยมาเป็น 10 กว่าปี อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะ แต่เพื่อนๆเนี่ยมันไม่ได้เรียกอย่างนี้ค่ะ มันเรียกว่าอีคนไม่นอน ถ้าเป็นตอนวัยรุ่นนะพี่ฟอร์จะไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากว่ามันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อผิวพรรณเรา แต่พอเริ่มเข้าสู่วัย 30 ปลายๆนะคะ มายันตอนนี้เนี่ยพี่ฟอร์สัมผัสได้เลยว่าเฮ้ยมันขาดความชุ่มชื่น คือแต่งหน้าก็ไม่ค่อยติดทนนะคะ หรือบางทีอะแต่งหน้าไปแล้วมันก็เยิ้มระหว่างวันแบบเยิ้มมากๆเราไม่มั่นใจเอ๊ะทำไมเมื่อก่อนฉันแต่งหน้าติดทนทำไมเดี๋ยวนี้ฉันแบบเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะพูดเยอะเรามาเขียนคิ้วดีกว่า ทีนี้เราก็จะดูคิ้วเราใกล้ๆเห็นไหมคือพี่ฟอร์เนี่ยตอนนี้คิ้วอ่ะมันมีอยู่แล้ว แต่คิ้วเนี่ยมันเริ่มไม่ได้รูปเนื่องจากว่ามันยาวแล้วนะคะ เราก็จะแค่ปัดให้มันขึ้นแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เขียนเต็ม เพราะว่าเราเนี่ยจะสไตล์แบบคิ้วยุ่งๆคิ้วสะดุ้งตั้งๆนะคะ เราก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วเนี่ยพี่ฟอร์ก็จะเขียนไปตามทรงคิ้วตัวเอง เน้นตรงบริเวณหางคิ้วเห็นไหมคะ แล้วก็ชิปตรงนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราอะถมไปเต็มตรงนี้มันจะเป็นปิงค่ะ มันก็จะเป็นชินจัง ต้องบอกก่อนว่าความพลาดพลั้งของพี่ฟอร์ตอนที่เริ่มแต่งหน้าทำคลิปใหม่ๆ คือการเขียนคิ้วที่ผิดวิธี เพราะอะไรรู้ป่ะ เนื่องจากว่าเราเก็บกดนะ เราเคยอยู่ต่างประเทศแล้วเรากันคิ้วซะเล็กอุบาทมากเลย พอเรามาดูเราก็เลยไว้คิ้วใหญ่ๆ ทีนี้เวลาที่คิ้วมันใหญ่มากๆเนี่ย แล้วเราเนี่ยไปเขียนซะเต็ม ทีนี้มันก็เลยดูเบ้อเร่อเลยค่ะ เห็นไหมพี่ฟอร์จะเขียนเนี่ยแค่ตรงหางพอ และเรานะคะก็ใช้ตรงหัวแปรงปัดไป มันก็จะได้ทรงที่เป็นแบบในลักษณะนี้ เห็นไหมแล้วเราก็ทำอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ อ่ะสองข้างดูนะคะ เห็นไหมคือมันจะไม่ได้เป๊ะเหมือนกับการเขียนคิ้วในการแต่งหน้าเจ้าสาวหรือพวกรับปริญญา เพราะอันนี้เราเน้นเป็นแบบว่า everyday เราสามารถทำแบบนี้ได้เลย มันก็จะง่ายนะคะ พอเราเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องมีอุปกรณ์ตัวช่วย 2 ตัวนี้เนี่ยจะสามารถทำให้คิ้วของเราเนี่ยมันดูหนา มันดูตั้งนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวก็คือเป็นเจลปัดคิ้วแบบใสๆนะคะ แล้วก็เป็นมาสคาร่าที่เป็นสีแบบออกน้ำตาลนะคะ พี่ฟอร์ใช้ 2 step เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ shortcut มาก ซึ่งน้องๆสามารถลองทำตามได้นะคะ มันง่ายจริงๆ แล้วคือแบบไม่จำเป็นต้องมาซื้อยี่ห้อเดียวกับพี่ฟอร์คือมันมีในท้องตลาดเยอะมาก ใช้เจลใสแบบนี้นะ อันนี้ตอนที่ปัดอะตอนที่ใช้ใหม่ๆ ตอนแรกพี่ฟอร์ก็มันจะตั้งเหรอวะ มันดูเป็นเจลอ่อนๆ มันตั้งจ้ะ เราปัดอย่างนี้นะ ปัดสวนไปอย่างนี้เลย พี่ฟอจะให้ดูใกล้ๆอะ ปัดแบบนี้ไปค่ะ สวนๆแบบนี้ การที่เราเนี่ยปัดสวนแบบนี้ มันจะทำให้เนื้อเจลเนี่ย มันเข้าไปถึงตรงโคนเลย เห็นไหมมันก็จะดูยุ่งๆ จากนั้นเราก็ปัดขึ้น จากนั้นนะคะเราก็จะใช้มาสคาร่าที่เป็นสีพี่ฟอร์ใช้สี brunette นะคะ เราก็เดี๋ยวดูใกล้ๆนะ พอมันตั้งแล้วนะ เดี๋ยวดูนะ มันจะเห็นชัดมากน้อง ชัดแบบ แกเอ้ย สุดอะ ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าเราใช้มาสคาร่าสีๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เละได้ เราก็ใช้นิ้วแบบนี้ดู เราก็จะใช้นะคะ เราจะใช้คอนซีลเลอร์ก็ได้นะคะ แต่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเจาะจงสำหรับในการแบบ ทำให้ใต้คิ้วของเราดูมีมิตินะคะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู สมมุติเนี่ยคิ้วพี่ฟอร์มันกำลังหนานะ เห็นไหมเราก็แค่ไล่ไปใต้คิ้วแบบนี้ มันก็จะทำให้คิ้วเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ใช้แปรงที่มันจะเป็นขนแบบว่า ในลักษณะนี้นะคะทำการ เบนเก็บรายละเอียด เห็นไหมมันดูแบบ ถึงมันจะดูยุ่งๆแบบสไตล์สายฝอแต่ในขณะเดียวกัน มันก็จะดูเรียบร้อยขึ้นตรงฐานอย่างนี้เห็นไหมคะ ทีนี้เนี่ยเรานะคะก็ใช้ อายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ เราก็แค่แซมเห็นไหมมันจะมีรอยแหว่งตรงเนี้ยนิดนึง พี่ฟอก็จะแซมเข้าไป เห็นไหมมันขึ้นมาแล้วมานิดนึง พี่ฟอจะแซมแบบนี้ แล้วพี่ฟอเนี่ยก็จะไปย้ำตรงหาง นี่เห็นไหมคะ ถ้าเราจะแต่งหน้าแบบว่าเป๊ะๆอย่างเช่นเจ้าสาวหรือวันรับปริญญาหรือไปงานกาล่าดินเนอร์เนี่ย มันก็จะเป๊ะมากขึ้นกว่านี้ คือพี่ฟอสามารถทำได้แต่อันนี้คือแบบเป็น everyday ไงทุกวันที่เราสามารถจะแต่งได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับลุควันนี้ คิ้วปังหน้าเป๊ะ ผิวเป๊ะ พร้อมค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ฟอร์เนี่ยจะต้องออกไปข้างนอกทั้งวันจริงๆ เราจะต้องไปซื้อของไปนั่นไปนี่ไปทำธุระเยอะแยะมากมายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เจอกันตอนเย็นจ้ะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านค่ะ วันนี้นะคะหน้าเนี่ยพี่ฟอร์แต่งตั้งแต่สายๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็วันนี้เราก็ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ก็มีข้างนอกด้วย แล้วก็มีข้างในห้องแอร์ด้วยนะคะ แต่อยากจะให้ดูหน้าใกล้ๆ คือถ้าเราเนี่ยมีพื้นฐานผิวที่ดีที่เนียนที่นุ่มชุ่มชื่นไม่แห้งกร้านนะคะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยแต่งหน้าสวยแล้วก็ติดทน เพราะว่า finish look ที่ได้มันจะดูเนียนมันก็จะดูสวยเลย แต่ถ้าเราผิวแห้งกร้านแต่งหน้าเนี่ยมันก็ไม่ติดทนนะคะ จะบอกว่าตั้งแต่พี่ฟอร์ทาน Zeavita มา 1 เดือนนะคะ สิ่งที่สังเกตได้เห็นชัดๆเลย คือเขาช่วยทั้งเรื่องผิว แล้วก็เรื่องข้อคือครบจบในหนึ่งเดียวเลย แล้วเวลาที่เราอ่ะสังเกตเลยนะ เวลาที่เราแต่งหน้า มันแต่งหน้าติดทนมากยิ่งขึ้น อันนี้สัมผัสได้เลยนะคะ คือไม่ว่าเราจะฟาดลุคเบาๆแบบนี้ หรือเราจะฟาดหนักๆเนี่ย เราก็แต่งหน้าได้อย่างมั่นใจ แล้วเวลาที่เราลงสกินแคร์ค่ะ ข้อนี้เลยสัมผัสได้เลยว่ามันเห็นผลลัพธ์มากยิ่งขึ้น คือเขาส่งเสริมกันเลย คือแบบเวลาที่ใครมาจับตัว คือพี่ฟอร์ดไม่ได้ขาวขึ้นนะคะ เพราะว่าหลังๆเนี่ยเราไม่กลัวแดดแล้ว เราก็ไปตากแดด คือมันก็เป็นธรรมดาที่ผิวมันจะแอบคล้ำกว่าเมื่อก่อน แต่พี่ฟอร์ก็ไม่ผิวแห้งกร้าน คือเวลาที่ใครจับจะบอกเลยว่าเออทำไมผิวเธอดีจัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาฝรั่งเนี่ยนะ เวลาเขาจับผิวเรานะ เวลาแบบเรามีเพื่อนเนาะ อุ้ยทำไมเธอผิวเนียนจังเลย คือแบบมัน soft มันนุ่มอ่ะ เออพี่ฟอร์รู้สึกอุ้ยตายแล้วฉันดีใจมาก คือเวลาที่เราผิวดีแล้วเนี่ยเรานะคะ จะแต่งหน้าแบบไหนเนี่ยมันก็สวย คือมันเพิ่มความมั่นใจให้กับเราจริงๆนะตัว พอเราผิวดีมันก็ happy คือมันก็จะช่วยให้เราแต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะ ทีเนี้ยพี่ฟอร์ไม่ต้องการให้เพื่อนพี่ฟอร์เนี่ยมาประณามว่าข้อเข่าเสื่อมหรือยัง พี่ฟอร์ก็พร้อมซ่าไป dance ได้เลยนะคะ ห้ามพลาดนะจ๊ะ เพราะว่าราคาคุ้มจริงๆ แล้วผิวเราจะได้สวยเด้งค่ะ น้องๆสามารถติดตามพี่ฟอร์ได้ที่ Facebook Florence Room IG Florence_room แล้วก็ YouTube Channel กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง Florence room beauty ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ